สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Vivienne Wonder นะคะ หลังจากหายหน้าหายตาไปนานมากนะที่เราไม่ได้แบบทำคลิปแบบนี้นะคะ ไม่ได้เจอหน้ากันนะวันนี้นะคะวี่อยู่ที่โรงพยาบาล Wansiri นะคะวี่จะมาแก้จมูกค่ะ ซึ่งเป็นการแก้จมูกครั้งที่สองของวี่นะคะวี่เคยแก้ไปแล้วรอบหนึ่งและอันนี้เป็นการแก้ครั้งที่สองนะคะ โดยจะใช้กระดูกซี่โครงนะคะ แล้วก็อาจจะมีหลังหูด้วยแต่คุณหมอจะประเมินหน้าห้องผ่าตัดอีกทีนะคะแล้วคือตอนนี้เนี่ยวี่กำลังจะผ่าตัดแล้วค่ะแต่ตอนนี้มาอยู่โรงพยาบาลก่อนก็คือมาตรวจสุขภาพอีกเล็กน้อยนะคะ จริงๆวี่ตรวจไปแล้วเมื่อ สามสี่ วันก่อนแต่วันนี้ก็มาตรวจ เอ ที เค อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรวจวัดความดันความพร้อมนะคะ แล้วก็อดอาหารแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยววี่จะพาดูรอบๆโรงพยาบาลนะคะ ว่า Wansiri เขาปังแค่ไหนนะ นี่ค่ะทุกคน คือโรงพยาบาลเนี่ยวี่บอกเลยว่าใหม่มากสะอาดมากดีมากๆนะคะ แล้วก็บริการนี้ดีเลิศเลย แล้วคือวี่อ่ะตัดสินใจแบบหลายแบบหลายโรงพยาบาลมากหลายคลินิกมากว่าเอ้ยจะทำดีไหมจะแก้จมูกดีไหมเพราะว่าไป consult หลายที่แล้วก็ลังเลนะคะ ไม่ว่าจะด้วยเรื่องแบบราคาบริการหรือทรงที่เราอยากได้จริงๆอย่างเงี้ย คือมันจะมีปัญหานะเพราะวี่อยากได้แบบพุ่งๆฝอๆแต่จมูกที่วี่มีอยู่เนี่ยมันออกจะเป็นสายเกาสักหน่อยจะแบบน่ารักตะมุตะมิซึ่งวี่อ่ะ พูดตรงๆมันไม่เข้ากับหน้าวี่เท่าไหร่เพราะวี่รู้สึกว่าวี่แบบน่าจะสายฝอนะคะทุกคนวี่ก็เลยอ่ะตัดสินใจ Wansiri หลังจากปรึกษากับคุณหมอสรันนะคะ ซึ่งก็รู้สึกว่าโอเคคุณหมอแบบตอบโจทย์เราอะคือไม่ว่าเราจะแบบว่าเอ้ยเราอยากได้ทรงนู้นทรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็จะบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เหมาะกับเรามากกว่า ก็คือมีทั้งทรงของเราที่เราอยากให้คุณหมอแบบแก้ให้ด้วย แล้วก็มีอ่าความคิดเห็นคุณหมอเนี่ยที่แบบไกด์เราด้วยเราก็รู้สึกว่าเออจริง เป็นแบบเออถ้าเราทำแบบนี้แบบนี้แล้วก็รวมกับสิ่งที่เราชอบด้วยเนี่ยหน้าเราจะออกมาปังนะคะ คือคุณหมอเขาจะวิเคราะห์ใบหน้าให้เราเลย แล้วก็วันนี้นะคะวิก็มาเตรียมอย่างที่บอกนะคะ เตรียมผ่าตัดนะคะ ในบรรยากาศโรงพยาบาลก็ชิลๆสบายๆค่ะ ลูกค้าเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีชาวต่างชาติบินมาทำเยอะมากนะคะ ทุกคนยังไงเดี๋ยวมารอติดตามนะคะ ว่าทำออกมาแล้วจะสวยปังแค่ไหนนะคะ ทุกคน ทุกคนตอนนี้นะคะวี่อยู่ในห้องพักของโรงพยาบาล Wansiri นะคะ เป็นห้องพักฟื้นนะคะ คือเขาให้วี่เข้ามานั่งเล่นพักผ่อนก่อนผ่าตัดนะคะวี่มีคิวผ่าตัดห้าทุ่มนะคะ ตอนนี้ก็คือที่อัดคลิปอยู่คือสองทุ่มนะคะ เดี๋ยววี่จะอวดนะคะว่าห้องสวยแค่ไหนนะคะ เหมือนโรงแรมเลย นี่นะคะ นี่คือบรรยากาศภายในห้องนะคะ มีทีวีมี Netflix ดูด้วยนะ อ่า อันนี้ก็จะมีอ่าเตียงพักเพื่อนนะคะ คือคนมาเฝ้าไข้ แล้วก็มีเตียงของเรานั่นเองนะคะทุกคน ก่อนเข้าห้องผ่าตัดเราจะมา เมาส์กันอีกทีนะคะ เพราะว่าเช็คความตื่นเต้นบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นกว่ารอบที่แก้รอบที่หนึ่งอีก อันนี้คือเป็นการแก้รอบที่สองเท่ากับเป็นการทำรอบที่สามนะ รอบนี้ก็คือตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าต้องใช้กระดูกซี่โครงแกนึกออกไหม ซึ่งแบบเออฉันก็ไม่รู้นะว่ามันจะเจ็บขนาดไหนการใช้ซี่โครงอะไรแบบเนี้ย ฉันก็โอเคเต็มที่ละ ขอให้ออกมาสวยมาปังนะจ๊ะทุกคน แล้วก็เป็นกำลังใจให้วี่ด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตหลังทำเสร็จนะคะ ว่าจะสภาพเป็นยังไงบวมช้ำมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็จะมาแชร์วิธีการดูแลตัวเองนะคะ หลังผ่าตัดทำศัลยกรรมนะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้วี่ก็คือผ่าตัดเสร็จแล้ว ใช้เวลาสิริรวม ห้า ชั่วโมงนะคะ คือผ่ากลางคืน ตั้งแต่ ห้าทุ่ม วี่เสร็จประมาณตีสี่กว่าค่ะ แล้วก็คือพยาบาล follow up ดี ห้องพักดี และเจ็บน้อยกว่าที่คิดมาก หลังหูกับซี่โครงไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลย แล้วก็พยาบาลเข้ามาให้ยา แก้ปวดให้มอร์ฟีน ดูแลดี เช็ดแผลทำแผลให้ ข้าวเช้าทานเรียบร้อย แล้วก็บวมน้อยมาก เกิดมาทำจมูกมารอบนี้รอบที่สามอะ ไม่เคยบวมน้อยขนาดนี้ รอยช้ำแทบไม่มีนะคะทุกคน อันนี้วันที่สองปกติก็เริ่มเป็นอึ่งแล้ว อันนี้ก็คือแบบ เฮ้ย ไม่บวม จมูกก็แบบไม่บวม ก็คือทรงที่ไปส่องในห้องน้ำเมื่อกี้คือสวยชอบแบบแฮปปี้อะ ตัดสินใจถูกมากที่ทำที่นี่นะคะ ห้องพักก็คือสะอาด เลิศสบาย เหมือนที่วี่ถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวมาตาม follow up ให้เพื่อนๆดูอีกนะ วันนี้วี่ขอพักผ่อนก่อนนะคะ เพราะว่าได้ยามาก็คือง่วงมาก เดี๋ยวของีบอีกรอบหนึ่งก่อนนะ ทุกคนกลับมาพบกับวี่วันที่สองนะคะ อันนี้วี่อัปเดตนะ วี่จะบอกว่าวี่ไม่ค่อยบวมไม่ค่อยช้ำเลยค่ะ ไม่เหมือนแบบรอบก่อนๆที่วี่เคยทำอะ ถ้าทุกคนจะจำได้คือตอนวี่ทำ close รอบแรกอะ หน้าก็บวมเหมือนอึ่งเลยค่ะ ตรงนี้คือเขียวปื้นตาปิดแบบตาเป็นสิงโตเลยอะ แต่อันนี้คือแบบหน้าวี่บวมน้อยมาก แล้วก็ไม่มีรอยช้ำที่เป็นจ้ำๆเหลืองๆเลยน้อยมากจริงๆอะค่ะทุกคน ให้ทุกคนดูได้เลย และอันเนี้ยวี่บอกเลยว่าวี่ทั้งใช้ทั้งหลังหูนะคะ แล้วก็ใช้ทั้งซี่โครงก็คือใช้เยอะนะคะ เป็นแบบผ่าตัดใหญ่เต็ม steam เลย แต่ว่านี่คือผลลัพธ์ที่ได้ ก็คือวี่จะบอกว่าโรงพยาบาล Wansiri อะ เขาจะมีแบบโดสยาที่แบบเป็นยาฉีดอะที่มากับน้ำเกลือ คือแบบว่าเฮ้ยคุณหมอจัดเต็มให้เลยอะ ก็คือหน้าไม่บวม แล้ววี่เองอะก็แบบจัดเต็มพวกวิตามินเหมือนกันค่ะ ก็จะมีแบบยาจีนอันนี้ที่ดังๆนะคะ วี่ซื้อมาไว้กินหลังผ่าตัดเลย แล้วก็มีใบบัวบกค่ะ กินวันละเม็ดอะไรอย่างเงี้ย แล้ววี่ก็จะจิบ น้ำอ่าฟักทองตลอดนะคะ นี่กินอาหารอ่อนๆ แล้วก็ใช้ตัวนี้เช็ดหน้าค่ะของเซนติก้าบอกเลยว่าไม่มีสปอนเซอร์นะคะ อันนี้วี่ซื้อเองหมดเลยนะ แล้วก็ไว้เช็ดบริเวณหน้าของเรานะคะ เพื่อไม่ให้เป็นสิวนะ ไอตัวเซนติก้าอันนี้ดีมาก เพราะว่าวี่อะปกติอะถ้าไม่ได้ล้างหน้าหลายๆวันอะสิวขึ้นแล้วค่ะ อันนี้วี่ไม่ได้ล้างหน้ามาสองวันแล้วนะคะ สามวันอะเกือบสามวัน นี่ ใช้ดีมากทุกคน ไปซื้อเลย ซื้อพร้อมวิตามินของเขาด้วยก็ได้ค่ะ วี่ก็กินของเซนติก้าด้วยควบคู่กันไปนะ อันนี้วี่จะกินตอนเย็นสองเม็ด ส่วนอันนี้ตัวยาจีนนะคะ ตัวยุนนานอะวี่กินทั้งวัน ก็คือพอกินอะไรเสร็จเล็กน้อยก็กินกินกินนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ เวลา ทำให้แบบว่าลดบวมลดช้ำด้วย รวมกับยาที่หมอให้ด้วยก็คือปังมากไม่ไหวทุกคน คือตอนนี้คืออยากแกะเฝือกอยากรู้ทรงแล้วค่ะ แต่ว่าเท่าที่วี่ request คุณหมอไปอะวี่ไม่ได้เอาต่างจากทรงเดิมเวอร์นะ ก็คืออยากให้มันมีความละมุนละมุนอยู่ แต่ว่าโด่งขึ้นเชิดขึ้นนะคะ ถ้าทุกคนจะสังเกตได้ รูจมูกวี่จะแบบเปิดขึ้นชัดขึ้นแล้วก็ตอกฐานด้วย แล้วก็น่าจะจมูกดูเล็กลงนะคะ ทุกคนก็คือสวยขึ้นแน่นอน นะ เดี๋ยววี่มาอัปเดตต่อค่ะ ตอนนี้ก็ยังนอนอยู่โรงพยาบาลค่ะ วี่อยู่โรงพยาบาลสามวันนะคะ เพื่อให้ร่างกายพักฟื้นได้เร็วๆนะคะ มีพี่พยาบาลดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย จะคอยทักมาถามเข้ามาถามอาการตลอดดูแลดีมาก ดีมากจริงๆ ตั้งแต่ทำศัลยกรรมมาคือที่นี่ number one วี่ไม่ได้อวยเพราะว่าแบบเอ้ยวี่มาทำกับเขานะ อันนี้เรื่องจริง ชอบจริงๆนะคะ ยังไงเดี๋ยวมาติดตามวันที่สามนะคะ วี่จะอัปเดตให้ครบนะ พยายามจนถึงวันที่วี่ถอดเฝือกตัดไหมอะไรเรียบร้อยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็คือวันที่ห้าค่ะ ก็น่าจะบวมขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใต้ตามีเหลืองๆนิดเดียวแต่นิดเดียวจริงๆค่ะ ปกติวี่ทำเนี่ยจะช้ำเยอะมากเลยนะ จะบวมจะเหลืองจะแบบ ตาปิดคือบวมเฉงเลย อันนี้ก็คือ โอเคมากนะคะ แล้วก็อันนี้อัปเดตนะคะว่าวี่ถอดเฝือกออกแล้ว ทรงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พุ่งๆแบบที่วี่อยากได้ ยังไงเดี๋ยววี่ขอไปพักผ่อนนะคะ ดูแลตัวเองช่วงนี้ แล้วก็ยังไงเดี๋ยววี่จะกลับมาอัปเดตนะคะ ทุกคนคะ นี่เข้าสู่วันที่หกนะคะ วี่กำลังจะไปตัดไหมนะคะ เร็วๆนี้ แล้วก็ให้ดูนะคะว่าแทบไม่ช้ำไม่บวมเลยนะคะ คือบวมน้อยมากจากที่วี่เคยทำศัลยกรรมนะคะ ก็คือรอบนี้ก็คือยุบไวมากๆ แล้วก็ช้ำน้อยค่ะ ตรงเหลืองๆคือแบบแทบไม่มีทุกคนดูดิ คือนะคะ วี่บอกเลยว่าการที่เราจะเป็นแบบนี้ได้นี่คืออยู่ที่คุณหมอด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ที่การดูแลของโรงพยาบาลนะคะ คือวี่ผ่าตัดมาเสร็จเนี่ยก็คือพยาบาลแบบว่าดริปวิตามินดริปยาอะไรคือผ่านสายน้ำเกลือแบบจัดเต็ม steam เลย ก็คือทำให้มันยุบไวขนาดนี้นะคะ แล้วก็การดูแลตัวเองของวี่ด้วยนะคะ คือวี่เนี่ยใส่ใจเรื่องการกินมากๆเป็นพิเศษ เดี๋ยววี่จะมาแชร์นะคะ คลิปถัดไปว่ากินอะไรดูแลตัวเองยังไงทั้งก่อนและหลังศัลยกรรมให้แผล หายเร็วและไม่บวมไม่ช้ำเลยนะคะ หลังจากที่ลองศัลยกรรมมาก็หลายรอบนะ ประมาณ ทำหน้านี่สองค่ะ อันนี้ครั้งที่สามก็คือนอกนั้นบวมฉึ่งทุกรอบบวมแบบบวมด้วยความที่เรายังไม่รู้อะว่าต้องดูแลตัวเองดีๆยังไง แต่รอบนี้ด้วยความมีประสบการณ์มากขึ้น หาข้อมูลมากขึ้น เฮ้ย เราดูแลตัวเองยังไงให้มันแบบบวมช้ำน้อยที่สุดจนประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้เน้นนะแค่วันที่หกค่ะทุกคน วันที่หกเท่านั้น นะคะสำหรับคนที่ติดตามขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็โรงพยาบาล Wansiri นะคะ ทุกคนเป็นโรงพยาบาลที่วี่เลือกและตัดสินใจถูกจริงๆที่ทำที่นี่ค่ะ ยังไงไปก่อน สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะวี่มาอัปเดตจมูกนะคะ จากที่ดูต้นคลิปไปเนาะทุกคนจะเห็นวิวัฒนาการหน้าของวี่นะคะ จนวันนี้นะคะ บอกเลยหนึ่งปีทุกคนดูจมูกหนึ่งปี สวยมาก หน้าเปลี่ยนไปมาก ด้วยความที่จมูกมันพุ่งเนาะแล้วเราก็ผอมลงด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ดูดิทุกคนดูจมูก ทุกคนดูหน้า คือแบบแทบจำคนเดิมไม่ได้เลยใช่ปะแล้วคือวี่แบบประทับใจมากคือหนึ่งปีจมูกยังพุ่งเลย ปกติหลาย ๆ ที่อ่ะหนึ่งปีตกแล้วนะ ที่เดิมที่วี่ทำหนึ่งปีคือหน้าเปลี่ยนไปเยอะเลยจากวันแรก แต่อันเนี้ยเปลี่ยนไปในทางที่ดีทุกคน get ปะมันสวยอะสวยแบบแกจึ้งจึ้งมาก คือแบบไม่คิดว่าตัวเองจะแบบสวยขึ้นได้ขนาดนี้ คือต้องแบบกราบหมอสลันนะคะกราบ Wansiri งามๆนะคะ ที่แบบว่าเฮ้ยให้วี่ได้มาทำสวยที่นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยววี่อะจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศรอบๆโรงพยาบาลนะว่าแบบว่าเฮ้ยทำไมถึงควรมาทำที่นี่ทำไมถึงแบบวี่เลือก Wansiri นะคะ เพราะว่านอกจากจะแบบบริการดีอะไรดีนะคะ Wansiri ยังมีนี่ค่ะ ทุกคน นี่ค่ะทุกคน มีคาเฟ่คาเฟ่นี้คือวี่จะบอกความพิเศษนี่ค่ะวี่สั่งชามะนาวเย่ได้แล้ว ความพิเศษของคาเฟ่คืออะไรรู้ป่ะขณะตอนเรามานอนใช่ป่ะวันแรกถึงวันสุดท้ายคือสั่งฉ่ำสั่งได้เลยทั้งวันแล้วผู้ติดตามเราก็สั่งได้ใช่ไหมคะอ่า แล้วคนทำน่ารักด้วย ทุกคนมันเด็ดตรงนี้นะคะ ทุกคนคือวี่จะมาทำสวยที่นี่อีกแน่นอนนะคะ ยังไงวี่ฝาก Wansiri ด้วยนะคะ แล้วก็ทุกคนดู before after แล้ว ทุกคนต้องเห็นความเปลี่ยนแปลง เห็นปะนี่คือหน้าของหนึ่งปี ทุกคนมันแบบ happy มากๆ แล้วใครมาทำ Wansiri วี่บอกเลยไม่ผิดหวังนะคะ ยังไงวี่ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ หวังว่าเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจะมาทำศัลยกรรมนะคะ แล้วก็กำลังลังเลว่าทำที่ไทยหรือทำที่เกาหลีดีนะวี่บอกเลยว่าหมอไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกและที่ Wansiri นะคะ worldwide คนบินมาทำเยอะมากแบบคนจีน ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ลาวกัมพูชาคือมาเยอะมาก อยากให้ทุกคนเปิดใจนะว่าโรงพยาบาลไทยเนี่ยไม่แพ้เกาหลีแน่นอนและเราอุ่นใจแล้วพูดภาษาไทยรู้เรื่องกับคุณหมอนะคะ ยังไงวันนี้วี่ขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ชอบมากหรือชอบน้อยก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ยังไงวี่ไปแล้วนะไว้อัปเดตกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย แล้วก็อ้อพิเศษค่ะ ถ้าสมมตินะคะ ใครดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็แคปนะคะ คลิปของวี่ไปหรือภาพที่วี่รีวิวนะคะ มีส่วนลดจากโรงพยาบาลให้ด้วยนะ ยังไงทุกคนอย่าลืมเลือก Wansiri นะ เป็นตัวเลือกที่ทุกคนแบบต้องเลือกที่นี่จริงๆ เพราะว่าถ้าไม่ดีถ้าไม่ใช่วี่ไม่เลือกไม่ทำแน่นอนค่ะ ยังไงไปแล้วนะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะ มีลดพิเศษด้วย